ลงดิ
เฮ้ยอายเขาเดี๋ยวตัดออก
ถ่ายลงดิ
ตัดออก
ตายเยอะแต่ตัดออก
เดี๋ยวผมตัดออกครับ
ตายดิ
เกี่ยววิชีวลาว
ไม่
ไม่
ปลา
ไม่
นี่
โอ
ว้าว้
อะไรเนี่ย
โอ
เว้นที่ให้ก๊อฟลงมั่งกะ
้ โอ้ โอ
ไม่เว้นที่ให้ก๊อฟลงกันเลยอ่ะ
้
สายใครนี่
เขียวสิ
โอ
โอ้ยอย่างงามเลยติดปากนิดเดียวระวังระวัง
้
อันไหนพี่
กุ๊บ มาอีกแล้วนะครับ
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
ปุ๊บ
ก๊อฟมันลงตรงนั้นแหละ
มันลงไว้อีกแล้ว
ตุ้งตะกัวที่พี่เอาให้
ปึ๊บเดียวนะ
พี่หนึ่งหน่อยพี่ก็มีตะกัวใหญ่ไหม
ตะโกนเยอะ
ไปเอาให้พี่หนึ่งที่ไหน
ยัง
ไหนเปล่าเนี่ย รูไหน
ครับ
กอง
กุ้งตัว
ได้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตายพี่ก๊อฟก่อนนะ
กุ้งตัวกุ้ง
เอาเลย
ผมขออนุญาตตายพี่ก๊อฟก่อนนะ
เอาเลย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 
โอ้
กอง
ว้าเดี๋ยวใจแคบจังอ่ะ
อะไร ไม่กอง
สอง
กองเลย
อ๋อ
กุ้งกุ้งอุ้ยอุ้ยตีมือ
เนอะ
<laughs> ยื่นมือไปตีมือเฉยเลย
กองอย่าตกใจดิ
กองเชียร์ก็เชียร์กันใหญ่เลย
เออ ผมเชียร์เหมือนรวยมวยลูกบินี่อ่ะเนี่ยเอาจ้ะ ผมบอกไป
เห็นไหมฮืออะไรซ้ายดัน
ปี
อืม
นู่น
โอ้มันบังลงทางหน้าไม่กิน
ลงไปแป๊บเดียวขาหายหมดเลยดูต่อ
มาครับกระพงข้างปาน
กระบงชมพู
สวย
มีใครกุ้งออกมาด้วยน้องน้องน่ารักมากเลย
ไปใช้งานต่อ
คายแต่หัวครับ
ห้าไป
ลุด
อย่าปล่อยอย่าปล่อย
ลุดลุดลุด
อย่าปล่อยอย่าปล่อย
ลุดลุดลุด
เดี๋ยวมันไปบอกเพื่อน
ลุดลุดลุด
ลุดเลยอ่ะ
ลุดลุดลุด
กลางปานยัง
โอ้ ย
เดี๋ยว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 
ดักก่อนดักก่อนดักก่อนเอ้ยแต่ตัวนี้ต้องตักนะพี่ก๊อฟโจ้อีดิ เร็วด่าโจ้ก่อน
ใช้สวิงเลยกลางปาน้
เอ ยข้างปลาต้องตักกับสวิงครับเจิม
ไม่งั้นก๊
เอ้ ย
อฟจะปล่อยอีก
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
ยกความดีความชอบให้ผมนะ
เนี่ยมันกัดตือเนี่ยซ้ายไขว้นะไม่ป้าเขายิงอย่างเดียวนี่ เลยอะไร
หมูแกงไม่เหรียญ
ไอ้ชีพเลย
ตอนนี้ก็เป็นหมายที่3แล้ว ปลาไม่ค่อยกินวันนี้ลมมันวิ่งเลยนะพี่ก๊อฟนะ เรือไม่ค่อยอยู่กับที่ ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ นี่ดูหน้าสภาพพี่ก๊อฟก่อน
ใจคนมันไม่นิ่ง
พี่ก๊อฟตอนนี้ใจไม่นิ่งเนี่ย <laughs>
ลงมาถึงครับก่อนเพื่อนเลยกู
นี่เห็นไหมไหมเลยครับ
ไหมลังเก๋า ลูเก๋า
ไม้ปลาเก๋าเก๋ากุ๊กกุ๊ก
ลูเก๋า
เดี๋ยวจะมาขุดเก๋าต่อ
มันกันที่มาเหมือนกันแล้วแต่ว่า ปลาเก๋า
อ๋อ15ปลาเก๋า ดูเอาเองนะครับว่าอยู่ไหนถ้าจะมาก็มาเอาเองแต่ไม่รู้
ว่ายน้ำมานะ
ดูเอาเลยครับที่ผมให้ตำแหน่งไว้เนี่ยปลาเก๋า
ว่ายน้ำมาเลยครับว่ายน้ำมาเลย
นั่นน่ะกอหนูกอหนูกอแมว ตรงนี้นะครับ
ขอดูตานุกก่อเมียนะครับ
ตกอะไรแล้ว
ไม่ต้องรอนะ
งัดเลย
งัดเลย ยักษ์เดียวงัดเลย
งัดเลยดีกว่า
นี่ใครเอาตัวขึ้นมาอ๋อบังเอาตัวขึ้นมาแล้วนะ
ไหน
นี่ก๊อฟนี่
อ๋อไหนอ่ะ
นี่มันอยู่ในล็อก
นู่นนู่น
นั่นรอโปง
เอากัดขึ้นมา
อีหนูจะเข้ากองไงอีหนู เพลงนี้ป่าชอบ
อะไรข้าวของมาขึ้นมากันนะ
มาที่ครับ
นั่นนะ ลงสวนกันเลย
เดี๋ยวแป๊บบัง ดังปิ้วเลยใช่ไหม
ที่ยิ้มนะ
ไม่อยู่ ดึงเลยเมื่อกี้
ฟูมากระโต
มันกัดตัวแต่ โอ้ยใหญ่ใหญ่เว้ยใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย ยืนเลยยืนเลยเออยืนเลยอย่าย้อนได้มันก่อนได้ปลดมาก่อน มันปลดขึ้นบนกองก่อน
โอ้ ดูของพี่ก๊อฟก่อนโอ้ยเกี่ยวหางเกี่ยวหางเกี่ยวหางใหญ่จริงใหญ่จริงฝ่ามือเลย
อัลละมา หางลงมาจ้ะ
โอ้ยสาวได้สาวเอาครับจังหวะนี้
ป่านกินปลาเบ็ดหรอก
ของบังอีกครับของบัง
ลองมันแทงมือ
เดือดครับเดือดเดือด
ป้า
กลางปานเดือดครับ
ทางบังเดือดครับ
บอกกองเก่าขึ้นกลางปานล้วนๆครับไม่เห็นหน้าเก่าเลย เดี๋ยวขึ้นมาเอง
ตามสูตรตามสูตรติดใบพัด
ต้องติดเบรกอัดไหม เข้ากอง
มาแล้วครับ
มาแล้วครับ
กระพงสีชมพูครับผม
ปลาเปื้อนเลยแหละ
อะไรนะ
ผมหยอกปล่อยให้มันกินทั้งทีมงานเลยนี่
เป็นพุงปลานะ
ปลาเป็นพวงเลย
ส่งตัวพ่อ
ร่วงมาแล้ว
ส่งตัวพ่อ
ร่วงมาแล้ว ไอ้คนคนนี้จะทวง ตายกินเนาะ
ตัว
เกี่ยวในตำแหน่ง บอกไปเลย
แต่อย่างมึกนี่ไม่ลึกแน่
สีชมพูป่ะ สีชมพู
โอ้ ปลาลาว
อ๋อปลาพวงเหรอ
ปลาพวง
ลูกตุ้มโชคเลยนะ
โซกเลยเหรอ
ปลาลาว
อยู่แล้วรอบนี้
มาไม่ผมมันไปไม่ผมก็ได้
อยู่แล้วรอบนี้อยู่แล้วรอบนี้
มาเลยครับลงมาเลยครับ
อยู่แล้วของพี่หนึ่ง พี่วันวันครับ
รอจังหวะอยู่2 วันแล้ว
เฮ้ย รอบนี้เสร็จเฮียแน่อีหนู
นี่ครับ ดูนี่จะเป็นเก๋าหรือนกเขาครับ
รอบนี้เสร็จเฮียแน่อีหนู
โอ้ลายลายครับลายลายครับ
เก๋าเก๋า
โอ
ไม่เสียเจว่า
้ย
ไม่เสียเจว่าของปากเก๋าเลย
โอ
อย่ายกอย่ายกอย่ายกโอ้ย
้
เอาครับเรียกกองปากเก๋าเหมือนเดิมได้ครับ
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ ยกลับมาแล้วโจ
กลับมาแล้วกลับมา
ถ่ายรูปหน่อยถ่าย
หน่อยพี่หนึ่งโจ
แล้ว
ผมกะจะเปลี่ยนชื่อเป็นกองไอ้ข้างปานแล้ว
หน่อย
กลับมาแล้วรอจังหวะอยู่นานแล้ว
ไอพี่หนึ่งเชิญตัวหน่อย
โอ้ยนิดเดียวนะบัง ดูด่ะ
ได้ยกลอยอีกนิดนึงปึ๊ดแน่เลย
นิดเดียวนะนิดเดียว นั่นถ้ายกจริงอ่ะหลุดเลย มันจะขาด
จอมเลย
นั่นถ้าเป็นก็ตกได้นะเชียร์ให้ยกอย่างเดียวเลย
ครับผม มาปลาลำไส้ปลาลำใบ
น่าอ้วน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 
อันนู้นละเกินแบตเลยแล้ว
อ้วนอ้วน ต้องหายครบ4 ตัว
ไอ้ครบคน
ขอสี่ตัวนะ
ไอ้นี่กี่ตัวแล้วเนี่ย
2เลย
สองแล้วยังเหลืออีกสอง เดี๋ยวพี่หนึ่งเอามาอีกสองนะ
หายได้ทั้งห้าตัว ให้บังทั้งตัวกัน ไม่หารกัน
ไหน
จับบังมาน
ตันแก
โอ้ยต้องสายหน้าเป็นรอยหมดแล้วนะถูกมัดใหม่อยู่นี่
เอาตัดเลยเหรอ
พวกผีกับคู่กันเลยพอครับ
เอา
โอเครุดแล้ว
พี่วัน โชว์กันเอา
สายใครอยู่มาเต็มหมดอ้าวมีของเดิมอยู่ ของใครไม่รู้
สายพีสีฟ้า
สายพีสีฟ้าของใครไม่รู้
พีสีฟ้าของใครของพี่นั่นแหละ
ของผม
ของพี่นั่นแหละ
เอายิ้ม 1 2 3ลา
นะ
ของผมเองเหรอ
ของพี่นั่นแหละ
อีกรูปดีกว่าอีกรูปดีกว่าพี่อีกรูป
นั่นน่ะพีสีฟ้าน่ะ
ของผมก็ได้ถ้าไม่มีใครเอา
ไม่มีของใครพีสีฟ้า
สวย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 ยกตูดขึ้นหน่อย เป็นแบน1 2 3ปั๊บโกโปรขอหน่อยโกโปรขอรูปหนึ่ง <laughs> โกโปรอัดวิดีโอไว้
นี่
อ้าว
ครับผม
ใช้ได้อยู่
งูเหลือมไม่เห็นตามัน
อ้าว
ลายดูเหรอมีตาเบ็ดเก่าอยู่นี่ดูด่ะ
เฮ้ยนั่นแหละตาเบ็ดของพี่นะตัดออก
ผมแม่
เอาสายน้ำไม่ใช่แต่สายน้ำมันมา
ตัดไหม ไม่ใช่นี่ไส้ไส้
ใช่
ใช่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 
ใช่ใช่ โอ้ โอ้ไอ้นี่
นี่ไอ้นี่หลายคนแล้ว
ไอ้นี่ไอ้ตัวนี้เอง
ที่กินปุ๊บกินปุ๊บกาดปุ๊บ
ไอ้ตัวนี้เอง
ใช่ใช่ใช่
จับตัวได้เหรอ
จับตัวได้แล้วจับตัวได้แล้ว
ไม่ต้องใช้วงจรปิดแล้ว
โอ้ใครกินก็น้อง
ติดเข้าไป
ตาเบ็ดติดคออยู่ กินขาด นี่มันไม่กินอยู่เหรอ ใจร้ายใช่ไหม
หิวหิว
หิวเหรอ
หิวหิว ติดกูแล้วแหละรอบนี้มึง
มาแล้ว
ตั้งการ
มันผมว่ากัน อ๋อ
กี่ตังกันแน่นน่ะเดี๋ยว
สลิดหิน ไม่ใช่กีตัง ไอตัวนี้แทงให้เป็นไข้
ปลามีพิษนะปลามีพิษนะ
แม่งแดกทีเดียวสองตาเลยใจร้ายชิบหายเลย
ก็ได้ทำอย่าง
ช่องตาเลย จุกเองเดียว มาดิดหินมันมา มุดมุด มุดอยู่ หมันแล้วขอเก๋าได้เก๋าหมันแล้ว
ตัวเล็กตัวเล็ก อยู่ในกอง
หมันแล้ว
อยู่ในรู
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อะไร
เดินแล้วคันเกือบมา
ไอ้ปากเบ็ดเลย
ที่ตังครับ สวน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 
โอ้โหแน่นอนจริง
เนี่ยดินอยากกินตัง
เอาแต่หลังนี้
ที่ตัวที่ตัวแรงดีใช่ไหมเลย นี่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น
เรากำลังเตรียมกัน
ตอนนี้กุ้งหมด เลยกลับบ้านก่อน กุ้งหมดกุ้งหมด เกลี้ยงเลยครับเกลี้ยงเลยไม่เหลือสักตัวหนึ่งเลยหมดแล้ว เดี๋ยวนี้กลับแล้ว ไม่ไหวหมดแรง พอได้แกงครับ
เดี๋ยวเรา
กลับแล้วครับกลับแล้ว ไว้เจอกันอีกทีบนฝั่ง นี่ขากลับเราก็ทอน
ปลาลินปลาลิน
ถึงฝั่งแล้ว วิ่งมา40-50 นาที
หาเรา
แต้มรวมวันนี้นี่คนนี้ด้วยหนึ่งตัวอ๋อไม่ใช่
ไปได้หนึ่งตัว
แต้มรวมครับแต้มรวมวันนี้ ผลประกอบการก็พอได้แก่ พอได้แก่ อันนี้ตัวเล็กก็คือก็โฉมครับ
ถ่ายภาพนิ่งให้ด้วยนะ
ครับผม พี่ชีพเป็นไงบ้างวันนี้ เหนื่อย
ก็มีความสุข
ครับ
ให้ได้เบ็ดหย่อนลงน้ำ
ครับสบายใจแล้ว พี่หนึ่งเป็นไงบ้างครับ
โอเคครับ
เดี๋ยว
ถือว่าจะได้สนุกดี
ค่อยรอบใหม่
รอบหน้าค่อยว่ากันใหม่
รอบหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับรอบนี้ เอาไปแกง
โอเค
แกงครับ
See you again.
นี่ครับทีมงานพี่ก๊อฟ นี่ไต
2 ปี 2 ปี
โอเค